สวัสดีครับคุณผู้ชม EP นี้เราอยู่ที่ วัดช่องลมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันครับ เราก็อยู่ในวัดช่องลมนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดนะครับ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นี่ครับ ก็ฝั่งนี้เป็น ถูกมงคลนะครับ นี่นะครับ นี่เราเข้ามาในวัดภายในวัด ถัดจากหลวงปู่ทวดนะครับ เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นวิหารหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดเขาตะเข้า นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูกันข้างใน นี่นะครับ นี่คือวัดช่องลมนะครับ นี่ครับ ใครมาก็เข้ามา สักการะกันได้นะครับคาถาบูชาหลวงพ่อบ้านแหลมนี่นะครับ นี่รอยพระพุทธบาทนะครับ ถัดไปฝั่งนู้นเป็น อุโบสถนะครับนี่ วัดช่องลมมีที่สักการะหลายจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันข้างในดูครับ ตรงนี้จะเป็นที่ไหว้พระราหูนะครับ นี่นะครับ ที่หลายที่ ฝั่งนู้นเป็น ห้องสมุดประชาชนนะครับ ตรงนี้จะมีที่ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เดี๋ยวเราจะวนไปดูด้านหลัง ฝั่งนู้นจะเป็น แม่น้ำแม่กลองนะครับ ท่าพระอังคารนะครับเขาบอก นี่ วัดช่องลมเขาจะมีนวดเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้ เป็นท่าเรือ จริงๆเขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ในวัดนะครับนี่ มีร้านอาหารหลายที่ ใครสะดวกก็เข้ามาทานกันได้นะครับ ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ วัดช่องลมนะครับ กว้างขวางใหญ่โตนะครับ นี่เป็นอุโบสถ ครับ ตรงนี้จะเป็นตลาด มีเกือบทุกวันนะครับ มีตลาดนัดเกือบทุกวัน ครับ นี่เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดช่องลม นี่เป็นตลาดมีทุกวัน ครับ สำหรับ EP หน้าจะไปที่ไหน ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมติดตามชมด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ